สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยมานะคะ อยากจะสื่อสาร อยากจะเป็นคนกลาง อยากจะเป็นคนส่งสัญญาณนะคะ อ่านสารจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ใครที่นับถือบูชาท่านอยู่นะคะ วันนี้หน่อยอยากสอบถามว่ามีสิ่งใดที่ท่านอยากจะให้หน่อยเป็นสื่อกลางในการบอกกล่าวนะคะ เรื่องราว มีสิ่งใดที่อยากจะเตือน มีสิ่งใดที่อยากจะบอก มีสิ่งใดที่อยากจะแนะนำนะคะ ให้คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ได้รับได้รู้นะคะ แล้วหน่อยก็เลยต้องขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตในการเปิดไพ่ ขออนุญาตในการเป็นตัวกลางในการสื่อสาร ส่งสารให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้ได้รับได้รู้กันว่ามีสิ่งไหนที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านอยากจะบอกจะกล่าวให้กับลูกหลานคนที่เคารพนับถือท่านนะคะ ในครั้งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวหน่อยจะใช้ไพ่เปิดดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ห้าใบก็เดี๋ยวหน่อยเปิดห้าใบดูพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ก่อน แล้วหน่อยก็ถึงจะอ่านพร้อมกันเลยนะคะอ่ะ อื้อหือ ควีนไม่พอ คิงก็มา Queen of Cup King Knight of Pentacle โอ้โห เจ็ดถ้วย Temperance อื้อหือ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำน่ะคือสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนนะคะ สมกับเป็นลูกขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะ จะคนส่วนใหญ่จะเคารพนับถือบูชาท่านนะคะ อาจจะได้ด้วยในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับการงานความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การงานความอ่าการทำธุรกิจนะคะ การเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะบูชาท่านนะคะ เคารพบูชาในเรื่องของเหมือนกับปกป้องคุ้มครอง ปกปักรักษา บางคนก็อาจจะสวดนะคะ บทชินบัญชรนะคะ เป็นประจำ เคารพบูชาท่านนะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสได้ไปสักการะบูชาในสถานที่ที่มีอองค์ท่านเนี่ยนะคะอยู่ แล้วก็ให้ไปเหมือนกับเคารพบูชาสักการะไปขอพรท่าน บางคนก็ไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็ว่ากันไป หรือบางคนก็อาจจะมีรูปของท่านรูปปั้นนะคะ สัญลักษณ์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลเนาะในบ้านในการ สวดมนต์แล้วบางคนก็อาจจะอุทิศบุญกุศลส่งถึงท่านนะคะบางคนก็ก่อนที่จะออกจากบ้านขับรถไปทำงานเนี่ยนะคะก็อาจจะสวดบทย่อนะคะบทบทของท่านบทย่อหรือบางคนก็สวดชินบัญชรทั้งบทเลยนะคะก่อนที่จะขับรถออกจากบ้านอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นการทุกคนเชื่อไหมบางทีเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราก่อนออกจากบ้านแล้วเราเอามือยกขึ้นใส่หัวแล้วเราก็สวดบทชินบัญชรหรือว่าสวดบทที่คน อ่าคนแต่ละคนถนัดเนี่ยนะคะมันเหมือนกับเป็นการรีเซ็ตเรียกสติให้กับตัวเองได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ให้รู้จักมีสติ นะคะให้รู้จักเหมือนกับไม่ประมาทในการขับรถในการเดินทางบางคนก่อนออกไปไหนนอกจากเอามือแตะที่ดินพระแม่ธรณีขึ้นใส่หัวแล้วก็อาจจะแบบมีนะคะพกพาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะบางคนก็เดินทางไปที่ไหนอย่างเงี้ยก็พกองค์ท้าวเวสสุวรรณไปด้วยเพราะบางคนก็กลัวอะไรบางอย่างที่เป็นอยู่ในสถานที่ที่เราไปพักไปอาศัยไปนอนตามโรงแรมตามสถานที่ต่างๆนะคะแต่ว่าหน่อยว่าณเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจริงๆแล้วอยู่ในจุดที่เรื่องที่มองไม่เห็นน่ะหน่อยว่าคุณน่าจะไม่กลัวแล้วแหละ น่าจะเป็นประเภทที่อาจจะสัมผัสได้อาจจะมีเซนส์มีทรายสัญญาณหรืออาจจะมีเขาเรียกว่ามี มี sixth sense มีสัญชาตญาณบางอย่างคือบางคนอาจจะได้รับได้สัมผัสได้รู้สึกได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่างแล้วเริ่มรู้สึกชินพอตอนแรกเนี่ยอาจจะกลัวหลังจากกลัวมาเป็นความชินหลังจากชินหลังจากนั้นก็คืออาจจะเป็นคนที่ อยู่ในขั้นที่เรียกว่าสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วก็แผ่อุทิศส่วนกุศลนะคะแผ่บุญแผ่แผ่กุศลให้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าพวกสัมภเวสีต่างๆดวงวิญญาณเล่ร่อนต่างๆอย่างเงี้ยจนเป็นความเคยชินที่แบบมันน่าจะไม่ได้เรียกว่าความกลัวแล้วแหละแต่เขาเรียกว่าความเมตตานะคะมีความเมตตามีความแบบเห็นอกเห็นใจจากเมื่อก่อนกลัวอาจจะด้วยเคยดูหนังดูละครอะไรที่มันสร้างมาแล้วทำให้เป็นภาพติดตาในสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความกลัวแต่คนที่เข้ามาอยู่ใน อยู่ในเส้นเส้นทางของการตื่นรู้การปฏิบัติการเรียนรู้อะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้นยิ่งเราได้ฟังเรื่องธรรมะยิ่งเราได้ฟังเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับบางอย่างอ่ะพอฟังเข้าฟังเข้าเริ่มชินมากขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนกับอย่างที่หน่อยบอกกลายเป็นคนที่มีความเมตตากลายเป็นคนที่แบบอยากที่จะแบ่งปันใครที่ปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาบ่อยๆก็จะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจะแบบแข็งนอกนะแต่ว่าอ่อนในนะคะเป็น Queen of Cup แต่ว่าเป็น King of Swords นะคะราชาถือดาบคือคนที่ค่อนข้างมีความเด็ดเดี่ยวชัดเจนมุ่งมั่นไม่ค่อยกลัวกับอะไรค่ะชัดเจนนะคะแต่ว่า Queen ถือถ้วยนะคะราชินีถือถ้วยเนี่ยนะ Queen Queen of Cup นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจอ่อนโยน เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างที่ว่ามันสอนให้ทำอ่ามันสอนให้คุณกลายเป็นคนที่เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความแข็งแกร่ง เป็นความอ่อนโยน เป็นความมีเมตตา เป็นเหมือนกับเป็นผู้ให้อะค่ะ พร้อมที่จะให้ทั้งๆที่ไม่รู้จักไม่อะไรเขาแต่เมื่อไปอาศัยไปอยู่ในพื้นที่ของเขา คุณก็พร้อมที่จะให้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณหามาได้การเกิดมาเป็นมนุษย์สิ่งที่เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งของของการเป็นมนุษย์เลยก็คือเราสามารถที่จะสะสมบุญบารมี สามารถที่จะได้ปฏิบัติคุณความดีไปได้นะคะ ไม่เหมือนกับสัตว์อ่าสัตว์ที่เขาเกิดมาเป็นสัตว์เป็นอ่าเกิดมาในเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติทางหลักศาสนาได้เนี่ยนะคะ ถือว่าเราเกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าได้เกิดมาเพื่อได้มาสะสมบุญบารมีปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนกับมาชะล้างสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่เคยทำในอดีต หรือว่าเป็นการได้มาเรียนรู้นะคะ การพัฒนาการอ่าเขาเรียกว่า รู้จักฝึกจิตนะคะ พัฒนาตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่เรียกว่าไปได้เรื่อยๆแล้ว ไม่มีความกลัว ไม่มีความเหมือนกับแบบขนหัวลุกในลักษณะที่แบบว่ากลัวสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วนะคะทุกคน เพราะมันเปลี่ยนแล้วนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแล้วชิลแล้ว เมื่อก่อนอาจจะเคยพบเคยเจออะไรมามากมาย แต่อย่างว่านะคะทุกคน การที่เราเป็นคนที่ได้พบเจอเรื่องราวทั้งสิ่งที่มองเห็น สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เป็นทั้งอวิชชา สิ่งที่เป็นอ่าสายขาวสายดำทุกสิ่งอย่าง พอเราได้พบได้เจออะไรมากเข้ามากเข้า มันทำให้เราได้เลือก มันทำให้เราได้มีเวลาได้คัด ได้เห็นว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คู่ควรกับเรา สิ่งไหนคือสิ่งที่มันเหมาะสมกับการใช้ชีวิต แล้วก็เดินไปข้างหน้า แล้วก็มีอ่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะอย่างเงี้ย คู่ควรหมายถึงว่าอ่าควรคู่ เอ๊ะจะบอกว่าอะไรดีเนี่ย จะบอกว่าอ่ามีธรรมะแบบควบคู่ไปกับการใช้ชีวิต เออลูกหลานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ต้องบอกเลยใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่เปลี่ยนจากความกลัวกลายมาเป็นการเรียนรู้ การเลือก การเรียนรู้ การปรับให้มาให้มันเข้ากับชีวิต คนที่เป็นลูกหลานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คุณต้องเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหานะคะ ไม่กลัว ถ้าสิ่งที่เราทำ ถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณพร้อมปะฉะดะเลย ไม่ใช่เป็นคนหงอนะคะ บอกเลยนะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยที่จะไปสุงสิงกับใคร แต่อย่าเอาปัญหามาให้นะคะ ถ้าเอาปัญหาแล้วรู้สึกว่ามันจะมีผลกระทบต่อเรานี่พร้อมที่จะไฟเลยนะคะ บอกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ละคนก็มีชีวิตมีเส้นทางที่แตกต่างกัน อย่านำปัญหามาให้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องใครก่อนค่ะ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่อย่าล้ำเส้นเข้ามา เพราะถ้าล้ำเส้นเข้ามาแล้วอะไรที่มันควรที่จะเป็นของเรา เราก็จะไฟท์ เราก็จะสู้นะคะ เราไม่ใช่คนที่จะแบบ อ่า เขาเรียกว่ายอมให้ทุกอย่างนะคะ เพราะการยอมเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะทำให้คนบางกลุ่มเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ใจเนาะ เพราะฉะนั้นลูกหลานขององค์ท้าวเวสสุวรรณคือคนที่พร้อมจะองค์ลง <laughs> ได้เสมอ แต่ว่าเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อเรา หรือเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบมากเกินไปเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกแบบอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วาง ไม่ปะทะได้ก็ไม่ต้องปะทะ เพราะบางทีรู้สึกเขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าซาคนเมาถูกต้องไหมคะ บางอย่างการที่เราก็ต้องดูว่าคนที่เราจะไปปะทะ หรือว่าคนที่เราจะไปมีมีเรื่องที่ต้องเขาเรียกว่าอ่า พูดคุยตกลงกันเนี่ยต้องดูว่าเขาอยู่ในระดับไหน ถ้าเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กที่ยังไม่รู้วุฒิอ่ายังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือเป็นกลุ่มที่แบบว่า น่าจะเสียเวลาที่จะต้องไปพูดไปคุย คุณก็ไม่ไม่เสียเวลาตรงนั้นนะคะ เพราะคุณเป็นถึงระดับคิงระดับควีนแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยชิลได้ก็ชิลค่ะ บางทีก็อ่ะปล่อยปล่อยไป มันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย อ่ะทีนี้มาดูกันนะคะ หน่อยจะขอหกใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคลิปนี้ให้กับท้าวเวสสุวรรณเลย ท่านมีสิ่งไหนอยากจะบอก แก้อาถรรพ์ เห็นไหม ใครที่สวดมนต์ก่อนขับรถนะคะ ทำคุณทำถูกต้องแล้วค่ะ ท่านบอกว่าการเรียกสตินะคะ การเรียกสติสิริมงคลนะคะ โอ้โห ถ้าหกใบออกมาดีทุกอย่างนี่คือพลังงานวัน โอ้โห พลังงานวันนี้ปู่ขา โอ้โห ทุกคนอยากกดกระดิ่งสักประมาณร้อยครั้ง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณสารที่ท่านมาบอกคือเส้นทางที่คุณทำสิ่งที่คุณปฏิบัติอย่างที่หน่อยพูดมานะคะ คือเป็นคนที่อ่าพร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง และพร้อมที่จะให้อภัย และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ และก็เป็นคนที่ยอมเสียสละบางสิ่งนะคะ เพื่อคนที่เรารัก และยอมที่จะฟาดฟันกับบางอย่าง หากโดนเอาเปรียบโดนทำร้าย ทุกคนคะ ทุกอย่างที่พูดมาปู่มาการันตีแล้วว่าสิ่งที่หน่อยพูดคือสิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่อยขออนุญาตเปิดไฟ เออ น่าจะเปิดตั้งนานแล้วเนาะทุกคน <laughs> จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีอะไรกั้น แก้อาถรรพ์ องค์ท้าวเวสสุวรรณหน่อยบอกไว้เลยค่ะว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่รู้สึกว่างมงายหรืออะไรก็สามารถที่จะปล่อยผ่านได้ แต่หน่อยนะมีความรู้สึกว่าการที่เรานะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูครูบาอาจารย์ มีสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วหากทำให้เราทุกคนหน่อยขนลุก เนี่ยท่านมาการันตีแน่นอนเลย นะคะ ขนลุกอะค่ะ <laughs> ท่านมาการันตีแน่นอนเลยว่าสิ่งที่หน่อยพูดนะมันถูกต้องที่สุดแล้ว เมื่อกี้หน่อยพูดถึงไหน อ๋อ โอเค หน่อยพูดถึงว่าการที่เราเนี่ยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วสามารถทำให้เรามีพลังในการที่จะเดินไปข้างหน้า มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาในชีวิต หน่อยว่าถ้าเป็นหน่อยหน่อยก็ทำค่ะ นะคะ หน่อยก็พร้อมที่จะ อ่า เคารพ นะคะ บูชาสิ่งที่ทำให้หน่อยมีความรู้สึกว่าคือกำลังภายใน คือสิ่งที่เหมือนกับเราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจ เหมือนกับเด็กน้อยอะค่ะ ที่จะเดินผ่านบ้านหลังนึงที่มันชอบมีสุนัขเห่า ทั้งๆที่มันอยู่ในบ้านนะคะ แต่มันมีสุนัขเห่า ถ้าไปคนเดียวเนี่ยไม่กล้าวิ่งผ่านเลยนะคะ แต่เมื่อเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ไปด้วยอ่ะ เราอาจจะตกใจก็จริงนะ แต่เรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าคนที่อยู่กับเราคือคนที่สามารถที่จะคุ้มครองปกปักรักษาเราได้ทุกคนในขนลุก นะคะ เหมือนกันค่ะ เนี่ยสิ่งที่องค์ท้าวเวสสุวรรณอยากจะให้หน่อยมาสื่อสารเลยก็คือสิ่งที่หน่อยพูดอ่ะ การที่เราเคารพบูชา การที่เราเคารพท่านน่ะ นะคะ การที่เราปฏิบัติ การที่เรามีสติ การที่เราไม่มัวเมากับอะไรบางอย่างเนี่ย การใช้ชีวิตของเรามันก็จะเป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็ราบรื่น คุณดูนี่สิคะ สิ่งไม่ดีบางอย่างแม้แต่ดวงวิญญาณก็ยังมาขอ ขอบุญขอกุศล หากเปรียบพระสงฆ์เหมือน เหมือน เหมือนเป็นเรา หน่อยคิดว่าหากเราคือคนนี้นะคะ การที่เราจะขับรถ การที่เราจะเดินทางอ่ะ มันก็เหมือนกับเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกว่า องค์อะไรนะ องค์พระแม่ย่านางเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกใครที่สวดมนต์องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนเดินทางนะคะ พระคาถาชินบัญชร หรือว่าบทย่อของท่านเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านจะคอยดูแลคุ้มครองปกปักรักษา แต่คุณก็ต้องร่วมมือด้วยนะคะ ร่วมมือในที่นี้คืออะไร ต้องมีสติ ต้องถูกกฎจราจร ต้องขับขี่อย่างปลอดภัย บางคนก็บอกว่าบางทีเราก็ขี่ดีๆ เราก็มีสติ แต่ว่ามันก็ชอบจะมีอะไรมาเหมือนกับคนอื่นประมาทมาหาเรา คุณเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมคะ บางครั้งเนี่ยเรารอดพ้นจากภยันอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิดน่ะ บางครั้งหน่อยเชื่อว่าเป็นเพราะบุญกุศลที่เราได้สั่งสมมา เป็นเพราะคุณความดีที่คุณได้ทำจึงทำให้เขาเรียกว่าเห็นไหม คนดีผีคุ้มนะคะ เนี่ยไพ่สองใบนี้พลังงานเดียวกันเลยค่ะ การที่คุณเป็นลูกของท้าวเวสสุวรรณ ลูกรักองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นคนที่เคารพบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะ หน่อยเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่มีสติ คือคนที่มีสมาธิในการใช้ชีวิต เป็นคนที่ไม่กลัวกับอุปสรรค เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องคนรอบข้าง เป็นคนที่มีความอ่อนโยนภายใน แต่ภายนอกเนี่ยเป็นคนที่พร้อมที่จะพบเจอกับเรื่องราวที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่เชื่อในคุณความดีจะปกป้องคนที่คิดดีทำดีเสมอ เรื่องบางเรื่องสามารถชนะ เรื่องบางเรื่องสามารถผ่านมาได้ โดยที่บางทีมันเรียกว่าปาฏิหาริย์ หากใครยิ่งมีความเชื่อมีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณ ยิ่งเป็นคนที่กลัวการทำสิ่งไม่ดีค่ะ กลัวการทำสิ่งไม่ดีจนบางทีผีก็ยอมคนดีผีคุ้ม <laughs> เพราะอย่างที่หน่อยบอกเห็นไหม เพราะคุณน่ะเป็นคนชอบทำบุญนะคะ แล้วก็อุทิศให้สัมภเวสีผีไร้ญาติดวงวิญญาณเล่ร่อนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนบางพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ไม่คุ้นชิน บางพื้นที่เป็นเหมือนกับที่อโคจร เป็นบางพื้นที่เป็นที่ที่เหมือนกับมีคนมาเสีย อ่า อยู่ตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอยู่ตรงนั้นมากมาย คุณทำให้กับเขาคุณทำบุญคุณส่งบุญให้กับเขาทุกภพทุกภูมิก็ว่ากันไป พอถึงช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องได้ใช้บุญน่ะ บุญจะมาช่วยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยคุณแบบปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ คุณจงฟังคำหน่อยไว้นะคะ เพราะว่าหน่อยเคยผ่านช่วงช่วงแบบนี้มาแล้วหน่อยถึงกล้าพูดได้เต็มปากนะคะ รถคันหนึ่งขับไปในเส้นทางที่เป็นถนนแค่สองเลนแคบๆ ข้างหน้าเป็นรถพ่วงหน่อยแซงรถพ่วงออกไป แต่มีรถพ่วงอีกทางหนึ่งโผล่เข้ามา ทุกคนเชื่อไหมหน่อยเป็นคนขับหน่อยหลับตาเลย แล้วอยู่ดีๆหน่อยก็ผ่านมาได้ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ที่ถนนแคบๆสองข้างที่มันขับสวนกันซ้ายขวาแค่เนี้ย แต่หน่อยสามารถอยู่ตรงเส้นกลางระหว่างรถพ่วงสองข้างได้ แต่เอาเป็นว่าหน่อยก็เล่าให้มันเป็นขำๆไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่หน่อยก็ได้ผ่านมาแล้ว ซึ่งในรถคันนั้นมีเพื่อนหน่อยรวมอยู่ด้วยประมาณเจ็ดคน <laughs> ร้องกรี๊ดกันทั้งคันแต่หน่อยไม่รู้เรื่องหน่อยหลับตา อะไรประมาณนี้หน่อยแค่จะเล่าประสบการณ์ขำๆให้ฟังเฉยๆในเรื่องราวมหัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นหน่อยอยากให้ทุกคนอย่างงมงายนะคะ จงเชื่ออย่างมีสติอย่างงมงายแต่บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เรารู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่หน่อยบอกสิ่งที่หน่อยกล่าวเรื่องราวที่คุณทำที่ผ่านมาน่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะท่านมาบอกว่าคุณทำดีแล้วคุณทำถูกต้องแล้วการทำดีปฏิบัติดีอะค่ะบางทีมันเป็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นอ่าเขาเรียกว่านามธรรมเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้นะคะแต่ว่ามันคือการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะเหมือนกับเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกราะแก้วคุ้มครองป้องกันบางคนไม่ใช่สวดแค่ชินบัญชรอาจจะสวดอ่ายอดพกันธรรมจักรหรืออะไรนะยันแก้วเกาะแก้วอะไรประมาณนี้อะไรนะหน่อยก็อยู่ดีๆหน่อยก็ลืม เกาะเพชรใช่ไหมคะยันเกาะเพชรอะไรพวกนี้เนาะมันจะมีสวดในเรื่องของการคุ้มครองปกปักรักษาอะไรพวกนี้เหมือนกับการที่เราเอ่ย บทสวดไปเนี่ยมันเหมือนกับเราเป็นการแสดงความเคารพแสดงความสำนึกเป็นการอัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาปกปักรักษาคุ้มครองเป็นเกาะแก้วคุ้มครองป้องกันให้กับเราไม่ว่าจะเดินทางทางรถทางเรือทางอากาศนะคะก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันนะคะคู่รักเนี้ยแล้วหน่อยอีกอย่างหน่อยจะบอกเลยว่าบางคนนะคะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็ขอพรท่านในเรื่องของการทำมาหากินการค้าขายความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจซึ่งหน่อยจะบอกเลยว่าบางคนอาจจะพบเจอปัญหาในเรื่องของคิดไม่ออกจะทำอะไรดีนะคะแล้วอยู่ดีๆบางทีมันจะมีการปิ๊งแวบขึ้นมาในช่วงเราทำสมาธิในช่วงก่อนตื่นตอนฟ้าสางหรือว่าในช่วงที่เราอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีสมาธิอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยบางทีหรือบางหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะไปพบไปเจอข่าวสารหรือทำให้เราเกิดไอเดียไปพบเจอเรื่องอะไรบางอย่างออกไปข้างนอกแล้วได้พบเจอไอเดียสิ่งใหม่ๆที่อยากที่จะทำอยากที่จะเอามาพัฒนางานพัฒนาธุรกิจของเราอย่างเงี้ยซึ่งหน่อยเชื่อว่านะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็เหมือนกับ มาเหมือนกับมาเป็นมาแสดงมาอ่ามาส่งสายสัญญาณให้กับคุณในหลายๆครั้งแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าคุณน่ะพร้อมที่จะลงมือทำแล้วหรือยังคุณพร้อมที่จะอ่าเดินหน้าต่อไปกับเส้นทางใหม่ๆที่เรายังไม่มีความพร้อมแต่ว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมนะคะเพราะท่านน่ะก็คอยเหมือนกับเปิดทางนะคะหรือทำให้คุณได้เห็นนะคะหรือว่ามีสายสัญญาณบางอย่างมาบอกมากล่าวคุณอยู่นะคะอยู่ที่ว่านะคะไม่ต้องกลัวอยู่ที่ว่าคุณจะกล้านะคะค่อยๆคลี่คลายนะคะจะกล้า มากแค่ไหนแค่นั้นเอง หน่อยขอสามใบนี้มาการันตีนะคะ ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวในเส้นทางสายใหม่ คนสามารถที่จะค่อยๆทำ ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ ค่อยๆเรียนรู้ไปได้ นี่เห็นไหม สั่งสมขึ้นมาใหม่ สั่งสมขึ้นมาใหม่หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนเทียนอันนี้อะค่ะ พอมันพออ่าการที่เราสะสมบุญบารมีก็เหมือนกับเราเหมือนกับสะสมลำเทียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราจะมีแสงสว่าง เหมือนกับเรามีท่านเป็นเหมือนกับแสงสว่างนำทาง อันนี้คือสำหรับคนที่เคารพบูชาท่านนะคะ จริงๆแล้วหน่อยอยากจะบอกว่าการที่เราสวดมนต์เจริญภาวนาเดินทางสายกลาง บางคนก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้บูชาอะไรนอกเหนือจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าศาสดาของศาสนาของท่าน แต่บางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีความเคารพนับถือนะคะ ในศาสตร์ต่างๆนะคะ มากมาย บางคนก็นับถือพระพิฆเนศ บางคนก็สายจีน พระแม่กวนอิม สายไทยนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญายมราช พญานาคราช อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็มีความหลากหลายหน่อยจะไม่ก้าวล่วงตรงนี้ แต่เอาเป็นว่าหากคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ ขอให้คุณจงจำเอาไว้เลยว่าการมีท่านเป็นเหมือนกับ อ่า เป็นแรงบันดาลใจ เป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยย้ำเตือนให้เราไม่ไม่กล้าที่จะทำสิ่งไม่ดี แล้วมีเหมือนกับเป็น เป็นเหมือนกับไฟสีแดงที่คอยห้ามไม่ให้เราฝ่าสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะไป แล้วก็เป็นเหมือนไฟเขียวบอกให้เรามีพลังก้าวไปข้างหน้า และเหมือนกับเป็นไฟส้มที่เหมือนกับให้เราเฝ้าระวังอยู่เสมอ อย่างเงี้ยค่ะทุกคน การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารัก อ่า เรารักเราเคารพ การที่เรามีสิ่งเหล่านี้ นั่นหมายความว่าใจคุณน่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเป็นคนที่อยู่ในหลักศีลธรรม เพราะการที่ได้อะไรมาบางสิ่งก็ต้องแลกด้วยบางอย่าง คนที่ไปขอพรใหญ่ๆ คนที่อยากจะได้สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การไปสวดมนต์ การไปเจริญภาวนา การไปบนบานศาลกล่าว เพื่อที่อยากจะให้สิ่งดีๆที่มันมีอะไร มีค่ามากมายเนี่ย บางทีหากบุญไม่ถึง จิตยังไม่บริสุทธิ์พอ หากสิ่งที่ขอเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็ไม่ได้มาหรอกค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะโชคดี การที่คุณจะได้สิ่งที่ขอ การที่คุณจะสมหวังกับอะไรบางอย่าง คุณต้องทำสิ่งดีๆตอบแทน คุณต้องทำสิ่งดีๆให้เหมือนกับเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไป อยากจะได้สิ่งดีๆ แต่ว่าไม่ทำสิ่งดี อยากจะเข้าเรียนในห้องเรียนระดับห้องคิง แต่ไม่อ่านหนังสือ มันก็เป็นไปไม่ได้ อยากจะสอบติดแพทย์ อยากจะเป็นทหารอากาศ อยากจะอะไรเงี้ย แต่คุณไม่มีความพยายาม คุณก็ไม่สามารถที่จะได้รับ คำอวยพรคุณก็ไม่ได้รับพรอันนั้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่บอกออกมาในเรื่องของคู่รักเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าท่านอยากจะบอกว่าหากคุณร้องขอสิ่งใด ก็ขอให้คุณจงเสียสละตัวเองนะคะ และหมั่นทำสิ่งดีๆ ให้สมกับที่ ขอพรท่าน บนบานท่านไว้ ท่านถึงจะเมตตาให้สิ่งที่คุณขอ เขาถึงเรียกว่าการสมพรปาก การได้แบบไม่เกินกรรม การได้รับสิ่งดีๆ การได้รับความสมหวัง การได้รับพรโดยไม่เกินกรรม เพราะว่าคุณมีบุญถึง เขาเรียกว่าถึงบุญถึงพร้อมนะคะ ถึงเวลานั้นคุณถึงจะได้สิ่งดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงนะคะ ตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า ดวงเปิดฟ้าเปิด นะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณดวงเปิดฟ้าเปิด ทำอะไรก็สว่างไสวนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ มีสตินะคะ มีการแบบสมองไบรท์ คิดอะไรก็คิดออกนะคะ อยากทำอะไรอยากที่จะวางแผนนะคะ เพื่อตัวเองในอนาคตอะไรก็ขอให้ฟ้าเปิด เห็นช่องทางการทำมาหากิน ช่องทางการ ทำสิ่งดีๆนะคะ ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย